เป็ดไปแล้วครับ ต่อไปให้คุณถ้าจัดกระดูกเอวให้คนไข้นั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธิ เนาะ ก็ เอามือจับที่หัวไหล่แล้วเอามือเราสอด ไปใต้หัวไหล่จับท่านี้เนาะ แล้วก็ หมอขยับตัวไปทางซีกขวาเอาขาไปล็อกหัวเข่าเอาไว้ หมุนตัวโยกพอคนไข้ไม่เกร็งก็เกิดการบิด ได้หรือยังโยกคนไข้ไม่เกร็งก็บิด เปลี่ยนข้างเอามือซ้ายมาจับหัวไหล่ขวา คุณหมอเอามือสอดใต้รักแร้ไปจับฝ่ามือคนไข้ไว้มืออีกข้างลงไว้ที่สะบัก เนาะ ขยับตัวมาทางซ้ายเยอะๆ ขยับตัวหมอมาทางซ้ายเนาะล็อกหัวเข่าซ้ายไว้โยกตัว
ได้
แทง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 